เอาอัดคลิปก่อน คุณนาสวยไหมเออ feel คล้ายเชียงใหม่เอาลมเย็นด้วยไม่ร้อน
นั่นแม่ยิงโดรน
ไม่ใช่ไม่ใช่เขายิงเขายิง
มันแหละเหมือนอยู่นะ
เหมือนจังไดแม่วางเทียบเอ้ากล้า
อ่ะ
คือคือว่ามันขน
บอ
มันขนฟูอ่ะเขายังไม่ตัดขนไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ
เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่ไหนเอ่ยนี่ไงบ้านหอมเทียนนะคะวันนี้เราพาทุกคนนะคะมาชมนะคะว่าบ้านหอมเทียนจังหวัดราชบุรีมีอะไรนะคะ
อ่าอ่า
ติดตามไป
ว่ามันจะมีอะไรบ้างใช่ไหมข้างใน
ใช่นะคะวันนี้พาเล่กับคุณยายดานะคะพามาไกลมากนะคะราชบุรีประมาณสองชั่วโมงกว่า
จาก
มาค่ะ
จากกรุงเทพใช่ไหม
เออจากกรุงเทพแม่ก็ไม่เคยมาใช่ไหม
ไม่เคยจ้ะ
อ่าแล้วเขาที่นี่เขามีการทำเทียนด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงตามฟ้ากับแม่ไปเลยค่ะ ไปค่ะมาด้วยทุกคน แล้วในนี้นะคะก็จะมีการขายแบบสินค้ามีร้านขายแบบสินค้าที่เป็นสินค้าเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อด้วย
พื้นบ้านพื้นเมือง
พื้นบ้านเอออันนั้นก็จะเป็นผ้ามะห้อมเนาะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนผ้าลายขาวม้าอะไรอย่างเงี้ย ราคาก็ไม่แพง
แม่เป็นไงเชียงใหม่ไหม
ร้อยยี่สิบบาท
อืมบรรยากาศดีเลย
feel คล้ายๆเชียงใหม่
ภาษาพื้น
แม่นี่ ร้อยยี่สิบบาท
อ๋อ
นี่ไง เชียงใหม่ คืนละร้อยยี่สิบบาท
feel คล้ายเชียงใหม่เลยนะ
เออ feel คล้ายเชียงใหม่เอาลมเย็นด้วยไม่ร้อน
ไม่ร้อน
ร่มรื่นเลย
เออ
แต่ว่าชันนิดนึงนะ
อ่ะอยากตีลูกเขาเหรอ
ร่มรื่น แต่ชันนิดนึงนะทุกคน
ใช่ชันนิดนึงแต่ว่าไม่ร้อน
ก็ไม่ร้อน
ข้างบนมีนี่เลยทุกคน โอ้โหนี่สวยว่ะไอ้ข้างบนเนี่ย
เข้าห้องน้ำก่อนเหรอ
ไหนไม่เป็นไรแม่ แล้วเราถ้าอยู่ได้อยู่ โอ้ในมุมนี้ก็จะมีให้ถ่ายอีกวะซอกอะไรอะป๊า แม่ที่ซอกอะไร
มองไม่เห็นป้ายเขาบอกไว้อยู่
เขาเอาไว้ที่ถ่ายรูปนั่นแหละ
เออ ลาละลึ
หอบกินเหรอ หอบกินแล้วเหรอ
ชันดิไม่ออกกินได้ยังไง
มันชันพอสมควรนะมันจะเหมือนขึ้นเขา
เราควร
มีร้านขาย
ถ้าเป็นคนพิการที่จะมานะแนะนำเอารถไฟฟ้ามานะคะทุกคน เข็นเองมีหอบค่ะ เข็นเองจะมีหอบนะคะ
เป็นไงฮะเล่นเหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วเหรอ
บอกว่ายายจะเข็นไม่อยากให้เข็นนัก
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนสุดไหมแล้วค่อยไล่ลงมา
อืม โอเค
เนาะ
ไป
แต่จริงก็อยากขึ้นไปข้างบนนี้นะไปดูเดี๋ยวเราค่อยคานขึ้นไป
ไปก่อนไป
ไปก่อนไปเดิน โอ้ย
หอม เขาให้ยืมใครเหรอ
อ๋อเลขช่วยหมาเหรอคะ
อืม จะหน่อยค่อยๆเข็น
เรามี มีผู้ช่วย โอ้ยมีตรงนู้นอีกนะ
เออ
ช่องนู้นอีก ท่านแม่ทุกคนสวยไหมล่ะ
ท่านอะไร ไม่กับใคร
โอ้ คือตรงนี้เป็นโซนที่แบบว่าคือเขาเรียกว่าอะไรนะ ใครที่มาแล้วอยากจะซื้อเทียนนะคะ ไปฝาก
ชื่อร้านอะไร ชื่อบ้าน
เป็นร้านจุดขายเทียนอะคือจะมีเทียนมากมาย มีแม้กระทั่งเชิงเทียนขายด้วยอุ้ยเชิงเทียนมันก็สวยดีนะ
ไอ้ฟ้ามันเป็นสาวพิเศษเหรอ ร้านเขาสวยทุกคนทุกคนดูดิ
พี่เสกโลโซไง ภาพไปแล้วเชิงเทียนมันก็สวยดี
เออไปรีวิวร้านกันเลยมีอะไรบ้างแต่ร้านเขาสวยนะ
อ่ามี ร้านเขาสวยมากเขาจัดแบบสไตล์ออกวินเทจนะคะ แล้วก็จะมีเทียนให้เราเลือกมากมายหลายสไตล์ อย่างเช่นเชิงเทียนนี้คือสวยมากใส่เชิงเทียนแบบน่ารักมากตะเกียงตะเกียงตะเกียงเทียนนะคะ
เขาแต่งสวยนะ
อืมแต่งสวยอุ้ย
ถ่ายรูปได้
บ้านมีเทียนไข่ดาวด้วย
ไหนดูดิเออมีไข่ต้มเนื้อล่าง
มีไข่ต้มด้วย อันนี้เราต้องซื้อนะนี่ป้า
เจ้าอ่ะ
เออ
น่ารักดีอ่ะ
น่ารักดีนะ
นู่นข้างหน้ามีเบียร์ด้วยเห็นไหมนั่นข้างหน้านั่นเลยดูนั่นเทียนเบียร์นั่น
ไหน เออเออเออ
เออเฟี้ยวอ่ะ
เฟียวเฟียวเฟียว
อันนี้ไข่ดาวไข่ต้มนี่อันนี้เจอเบียร์เข้าไปครับ
เบียร์เบียร์
เบียร์เข้าไปครับนี่
เออ เบียร์
แล้วทำเหมือนเลยนะ
ทำเหมือนด้วย เออทำเหมือนมาก มีสไตล์แบบเป็นถืออย่างนี้ก็ได้นะคะ
อืม
แบบนี้ก็ได้ เออเก๋ดูจะแก้วใหญ่อย่างนี้ก็ได้
เบียร์เทียนเบียร์เทียนเบียร์
วันนี้เราจะมาทำเทียนกันนะคะทุกคนตามมาเลยค่ะไปแล้ว
เทียนหอม
ไม่รู้ว่าหอมไม่หอมอ่ะเราไปดูก่อน
ป้าชุดสวยๆเถอะ
ชุดทำเทียนนะทุกคนประมาณร้อยแปดสิบบาท
อ่ะสี่สิบอ่า ประมาณ
อ๋อไม่ใช่อันนั้นชุดทำเทียนที่บ้าน
อ๋อแล้วน่าจะทำเทียนที่บ้าน
แต่ถ้าทำที่นี่เราไม่รู้เท่าไหร่
เราทำเทียนที่ไหนไปถามมาก่อนว่าจะทำที่นี่ ไหนคะ
เอาสีอะไรสีชมพ
เอาตัวนี้เอา
ู
แม่อุ้มอุ้มหลานขึ้น
สีอะไรคะ
สีชมพูไหมคะ
เอาสีอะไรคะ
พี่ถามว่าสีอะไรคะ
สีชมพูค่ะ
สีชมพู
อ่า
นี่ให้เขาทำ
อ่ะคุณยายนั่ง
อืม
เออน่ะ
อุ้ย มันมันลื่นอย่างนี้
เงือบเงือบลง เราจะได้ช็อตเด็ด
คนแก่ก็เงือบอย่างนี้ อืมชอบใจ
ชอบชอบเหรอคะ อุ้ย
อุ้ยมันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นเทียนเหรอ
เป็นรูปทรงอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วไงต่อครับพี่
เดี๋ยวรอ ต้มเทียนแป๊บนึง
อ๋อต้องรอการต้มเทียนนะคะทุกคน
อ๋อรอต้มเทียน ฮาร์เลย์ทำเองเลยนะ
ฮาร์เลย์ทำเองเลยนะ โอเคเปล่า โอเคไหมคะ
ทุกคนว่าวันนี้ฮาร์เลย์แต่งตัวเฟี้ยวปะ
<laughs> ดอกเหมือนกันเลยอ่ะ
อะไรนะ
อะดอก
อ่าพูดเองนะ
<laughs> ลายดอกเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวนะ
อ่าพูดเองนะ
ออกกล้องนะป้า
แล้วทำไมยังไงมันจะเป็นอย่างนั้น
อีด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 
อย่าจะ
เดี๋ยวสอนวิธีการทำครับ
เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการทำ
ใจร้อนอีกแล้ว
แม่
โอ้
ผู้ช่วย
ใจร้อนเกิน
ผู้ช่วยใจร้อน
ตัวค่ะ
หนึ่งตัวชุดละสองร้อยให้ได้ลองทำนะครับให้ได้
หนึ่งตัวสองร้อย ใช่จะได้แบบนี้
เป็นรูปแพะ
เออ แกะแกะ
เนี่ยค่ะรูปแกะ
แหมรูปแพะราชบุรีเขามีแกะ
นี่ จะเป็นแบบนี้ เนี่ยแบบนี้คือแบบที่เราจะเอานะคะ แบบนี้เลย
เอามือแช่น้ำครับ
เอามือแช่น้ำ
เอามือแช่น้ำถึงไหม
เอาชนะ
ไปไกลๆแช่เลยครับ
แช่น้ำค่ะ แช่น้ำค่ะเอามือแช่น้ำก่อนพี่เขาบอกเอามือแช่น้ำก่อนอ่ะ
เอามือแช่น้ำสองข้างเลย
สองข้างเลยลูกสองข้างเลยนะ
สองข้างเลย อืม สองข้างเลย
อ่า
เอาปั้นเลย
ดูพี่นะครับ
อุ้ยอะไรอ่ะ
นะครับ หยิบเทียนนิ่ม
หยิบเทียน
อ๋อมันคือเทียน
ๆใช้ปลายนิ้วเรากดลงไป
อ๋อกดอย่างนี้
ใช่ไหมครับ
เอ่อคุณอย่าทำหัวนะคะ
อ่าช่วยกันช่วยกันอ๋อรู้จักรู้จัก จุ่มน้ำนะคะแล้วก็มานี่อ๋อ
เยี่ยมนานเลยวะ อ่ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
อันนี้แกะหรือไฮยีน่าครับ
มันจะออกมาเป็นไงกันไม่รู้นะคะ
ไม่ดูแบบเขาละแม่นี่แบบ
นี่อันนี้แบบเนี่ย
เออ
นี่คือแบบ อันนี้คือแบบนะทุกคน
แล้วดู <laughs> ดูข้างหน้าดิ
อ๋อเหลือหน้านิดนึง
ไปโปกหน้าเขาตาเขาจะมองไม่เห็นนะ
เหลือไว้ใส่ตาครับ
เออเหลือไว้ใส่ตา
อ๋อ
อ๋อหรือว่าแต่ตา
อ๋อโอเค
พอบอกเหลือหน้าไว้อย่าดาทำแกะหัวเถอะ
แล้วตามันอยู่ไหนอันนี้คือไม่มีตา
นี่ไงวิธีทำเป็นอย่างนี้
อันนี้มันก็คือมันก็คือเทียนเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อ
อืม
คือพาราฟินแว็ก
พอเวลามันโดนน้ำมันก็จะ แตกแยกออกจากน้ำ
มันจะแยกออกจากน้ำมันเบากว่าน้ำ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ อ๋อเขาเทปุ๊บมันก็เป็นก้อนเลยนะทุกคน่
ใช
เนี่ยทุกคนมันเป็นแบบ
มันคือว่าเป็นแกะ
อืม
อันนี้เป็นอีหยัง
แล้วแล้วให้พี่ๆฟังหน่อย
เพื่อนๆคิดว่าอะไรทำอะไรวันเนี้ย เฮ้ยเร็วบอกก่อนสิ
มันทำอะไรคะ
ทำอะไรใช่ไหม
ทำแกะ
ทำแพ้เทียน
แพะ
อุ้ย
แกะทำมาจากอะไร
แกะทำมาจากอะไรคะ
เก็บทำจากอะไรคะ
อันนี้คืออะไร
เทียนค่ะเทียนบอก
กลับมาไป
หอม
นี่ไง
อืม
ไหมลองดมสิหอมไหมลูก
หอมไหมอะดมสิ
หอมไหมลูก
หอมไหมคะ
หอมได้อย่างเดียวนะแต่หม่ำไม่ได้นะ
อ่า กินไม่ได้
อืม
เอาเป็นสีอะไรลูกสีอะไร
ใช่ไหมคะ สีอะไร สีชมพู
ชมพู
อันไหนของหนู
อันไหนของหนู
อันนี้หมูหรือแกะ อืมเริ่มไม่เริ่มไม่มั่นใจว่ะ
อ๋อกำลังคิดคิดละคิดละคิดละ
จะเอา
อันนี้คือแกะแก้นะ
เพราะว่า ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดแปะไปอ่ะมันจะไม่ได้ทรงมันจะใหญ่เกิน
ค่ะ
อืม
อ๋อ คือต้องทำยังไงเดี๋ยวจะดูวิธีแบบถูกวิธีนะป๊า
อืม
ซึ่งเราไม่รู้อะ
เราไม่เคยทำเหมือนกันเนาะไม่เคยเห็น
เราไม่เคยทำเนาะ
ใช่
ครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะเหลือไว้หน่อยหนึ่ง
อ๋อ ค่ะโอเค
คือหลักการง่ายๆก็คือเราแค่ใช้ปลายเล็บนะครับหยิบมาวางใช้ปลายเล็บแค่นี้
ค่ะ
อ๋
อ๋
เห็นไหมครับ
อ
อ
เราใช้ปลายเล็บเอา
เขาไม่ได้เอานิ้วเปอะเปอะอย่างเราดิ
ถ้าใช้ปลายนิ้วอะแบนคือเราต้องใช้ปลาย
อ๋อ
เออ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 
เล็บครับ
อ๋อใช้ปลายเล็บจิก
อย่างนั้น
ใช่
เหมือนจิก
นี่เอง
ครับ
ลงไปอะเนาะอืม
ใช่ครับ แล้วหลักการที่สองคือเราต้องดูทรงให้ออก
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
อ๋อคนละเรื่องกับของเราเลยทุกคน
แล้วเวลาแห้งเขาจะไม่ร่อนออกใช่ไหมคะ
ไม่ร่อนครับ
อ๋อ
นี่ก็จะเป็นเป็นอย่างเงี้ยแม่
ใช่จะเป็นแบบนี้เลย
เนี่ยเป็นอย่างนี้เลย
อืม
นะครับ
อ๋อ
ตานี้ก็ใช้ทำมาจากเทียนเหมือนกันนะครับ
อืม
ฮาเล่เห็นไหมน่ะ
อ๋อหยอด
เล็กมากครับเลยต้องใช้สลิงเพราะว่าเราปั้นไม่ได้พอปั้นปุ๊บเขาจะแข็ง
อืม
พอแข็งปุ๊บเขาจะไม่ค่อยติดกัน
วิธีทำ เลิศ
อันนี้ไปจุดจะไม่มีกลิ่นเทียนนะครับจะมีแต่กลิ่นปากผม
<laughs> พี่เขาเล่นมุกด้วย
ไม่เป็นไรบ้านนี้กินปากแรงกว่า
ใช่ไหมครับ
ทุกคน
ที่ใส่แมสนี่ไม่ใช่กันโรคนะกินปาก
ทุกคนก็ต้องมีแหละเนาะธรรมดาแหละ
การกินปากใช่ไหม ทีนี้เราก็จะทำให้ตาให้โตๆนิดนึงก็ค่อยๆกดลง
อ๋อ ค่อยๆกด
บ้านน้ำแข็งกระป๋อง
แบบ
เออ
แผะใส่คอนแทคเลนส์อะไรอย่างเงี้ย
แก
เอาแกะแกะ
นี่ก็แพะอยู่นั่นนะแพะอยู่สามคนนี่เหรอ บอกว่าแก
โอเคไหมเรียบร้อย
แกะนะคะอุ้ยสวยไหมคะคันนี้สวยยัง
สวย
อ่ะขอบคุณค่ายังคะ
ดีกว่าเดิมไหมอย่าเพิ่งบีบลูกดีกว่าเดิมไหม
อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ ดีกว่าเดิมค่ะสวยไหมคะ
สวยไหม
สวยค่ะขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะสวยๆก่อน
เดี๋ยว ทีนี้ก็เราก็จะต้องใส่กรอบ
เราถึงเราขึ้นมาถึงอะไรคุณยายจุด
อุ้ย ถึงจุดสูงสุดข้างบน
สุดเขาสุดเขา
เอ่อสุดเขา
สุดเขา
เนี่ยด้านบนก็เป็นบ้านเขาละ
อ่าด้านบนด้านบนของเรือนทำเทียนอ่ะ
ใช่
อ่า
ใช่
อ่า ที่
จริงๆมันเป็นเขานะทุกคนเหมือนคือเขาทำทางเหมือนเป็นทางขึ้นเขาแต่มันก็ไม่ได้ชันมากอ่ะ
ใช่
อ่า
เออ
นู่นตรงนู้นเป็นจุดชมวิวทุกคน
ใช่
แต่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
ข้างนอกอ่ะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาไปดู
ใช่แล้วเราไปดูนะคะว่าจุดชมวิวสูงสุดนี้เป็นยังไง
ไปกันเลย
มาค่ะ ก็เจนรู้ขึ้นมาก็แพ็กเกจน่ารักมากเลยก็บอกไม้ไผ่เอากลับบ้านได้ไหม
น่าจะได้นะเขาซื้อแล้วนี่
<laughs> เราขึ้นมาจุดสูงสุดแล้วนะคะโอ๊ยเหนื่อยแล้วล่ะคะ มาชิมก่อน
นางบอกว่าแดด
งาน แซ่บบ่
ข้างบนนี้เป็นไงคะ
สวยสวยมาก
ใช้ได้อยู่นะ
ใช้ได้
เนี่ยดูวิวเดี๋ยวทุกคนผมอินเสิร์ตไปแล้วนะทุกคน
ใช่เดี๋ยวฟ้าจะพาไปดูจุด
ฮาเล่ได้อะไรมา
เขาเรียกว่าจุดอะไรนะป๊า
จุดชมวิว
อ่าไม่แบบจุดชมวิวคือจุดขายที่เนี่ยเออเดี๋ยวพาไปดู
เขาขายเขาขายทุกจุดอะแมวเขาก็ขายนี่ได้แมวมาตัวเลย
เออ เสียเงินได้แมวมา
นะดูดิ ดูดิแมวอ้วน ได้แมวไม้
โทรศัพท์
โทรศัพท์อ๋อจะโทรศัพท์เหรอคะ
แค่นี้นะมาม่า
โอเค ยายไปทางไหนขึ้นมา
ฮะ ขึ้นมาก็ดีแต่เหนื่อยหน่อย
ร้อนหน่อยนิดนึงอืม
แต่สวยเออ ขึ้นมาแล้วสวยสวย
ฮัลโหลป๊าป๊าทำอะไรอยู่
ว้ายให้ป๊าป๊าสัมภาษณ์คนอื่นบ้างดีกว่า
สวัสดีสวัสดีมาม่า
เราจะไปถ่ายกันแล้วนะ
ป๊าป๊าสัมภาษณ์คนอื่นบ้างดีกว่า
แค่นี้นะ
โอเค
ถ้าหาดเนี่ยเดี๋ยวตามฟ้ากับแม่ไปดูนะคะ ว่าจุดชมวิวของเขาที่เป็นจุดพีคจุดขายของที่เนี่ยคืออะไรคือสวยมาก
ใช่
ถ้ามาตอนเช้าน่าจะสวยนะแม่เนาะตอนเช้ากับตอนตอนเย็นๆ
ใช่
สักเจ็ดโมงแปดโมง
ที่ เออหรือไม่ก็ตอนเย็นๆประมาณ
เออมันไม่แดด
ตอนนี้มันประมาณสักกี่โมงวะ
ตอนนี้มันแดดไง
ประมาณแต่
ตอนนี้บ่ายโมงครึ่ง
มันมันเลยร้อนไง
ถ้าเออถ้าใครมาสักเช้าเช้าหรือตอนเย็นๆที่ตะวันเริ่มตกอ่ะเอออาจจะสวยนะ
สี่โมงครึ่งห้าโมง อ่า
ปะค่ะ
แต่อยากบอกว่าทางขึ้นชันมากนะทุกคนถ้า
ชันมาก
ถ้าผู้พิการมาน่าจะต้องมีคนมาช่วย
ใช่
ตรงนี้เป็นเป็นเป็นจุดชมวิวนะคะ ด้านหลัง
ใช่
อืม
สวยมากมองไปก็จะเห็นเขาใช่ไหมแม่
แต่สวยมากแต่ก็แต่ก็หวาดเสียว
เออ เออ แต่ก็ กลัวหล่นเหมือนกันนะ แต่เขาคงทรงโครงสร้างเหล็ก เขาเป็นเหล็กนะทุกคนดูดิ
ใช่ใช่
เออข้างล่างเขาเป็นเหล็ก
เออไม่ใช่ไม้ไผ่นะคะ
อาจจะซูมไม่ทุกเห็นไหมทุกคนเขาเป็นเหล็กนะ
อ่า
แต่ว่าเขาแค่เอาไม้ไผ่มาประกบ
ดูดูค่อนข้างปลอดภัย
มาเสริม
ใช่ เอามาเสริม
อืมทำให้มันดูวินเทจไง
ใช่ โอเค มาแล้วตามกันไปดูดีกว่า
โอเค
ว่ามันสวยยังไง
ยาวๆได้เลยนะ ยาวๆได้เลย ยาวๆได้เลย ซ้ายก่อน
ไป แม่ซ้ายก่อน
<laughs> ตามันยกล้อไปเลยดิ เราเข็นไปไม่ได้นะทุกคนนะ
อืม
ต้องยกล้อไป นี่ถ้าไม่ใช่ฟ้าก็น่าจะลำบาก
ใช่ เราไปเคยเป็นคนที่ออกกำลังกายมาก่อนนะคะ
แม่ซ้ายเลย สวยมากทุกคน
โอ้ยเมีย
นะไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว หนูอย่ามองลงไปที่ลูกถ่ายรูปก่อน
นู่นเขาให้มองไปไกลนู่น
นู่นมันมองมันมองมัน เออ
ขาอ่อนแล้วลูก
มาม้ายังไม่เห็นกลัวเลย
เออ ก็สวยนะ
นั่งอยู่กับนั่งกับครูใหญ่อ่ะ
เป็นไงบ้างเถอะ
อ่ะถ่ายเลยอ่ะถ่ายเลย
สวย
ป้าป้าถ่ายอยู่นะนี่
อืม
ลงไหม TikTok อ่ะ ลงเปล่า ดูดิดูยิ้มดูมันยิ้มดูมันยิ้ม นั่นแน่แน่แน่สุขใหญ่
ไม่ใช่นะ
ก็คือ
หลานกลัวค่ะ
สวยมาก
หลานมันกลัวมันมองไปข้างล่าง
อาจจะร้อนนิดนึงนะ
อาจจะร้อนนิดนึง
แต่ว่าวิวสวยอะ
แต่ก็สวยนะ
อย่างกับเชียงใหม่
กูไปกล้าไปตรงนั้นหนึ่ง
แต่แดดนี่ไม่น่าใช่ อ๋อ พอๆกัน นี่ครับทุกคน เป็นทางเดินมานะทุกคน เห็นไหมเป็นทางเดินมาจากข้างใน
เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาฮาเรียกเข้าร่มกันนะ
มันจะมี โอเค มันจะมีสามช่องนะทุกคน ช่องหนึ่ง ช่องสองที่มีธงเห็นไหม ช่องสองที่มีธงแล้วก็ช่องขวามือจะเป็นพวกร้าน ร้านอาหาร พวกส้มตำพวกอะไรเงี้ย เป็นไง
สวยนะ แต่ร้อนไปหน่อยเพราะเรามาแบบตอนแบบ
เออ ไม่คนร้อนเลย ถ้ามาสักห้าโมงน่าจะชิลมาก
กลางวันจ๋าใช่ ถ้าเป็นคนปกติมาก็คือจะสบายแต่ถ้าเป็นคนพิการ ถ้าจะมาส่วนตรงนี้ต้องมีคนช่วยนะคะ ไม่งั้นมาลำบากมากๆ แต่ก็คือมาแล้วมันคุ้มมันได้วิวสวยจริงๆ มาแต่ว่าจะแต่ขอถ่ายมุมนี้ให้ทุกคนดูนะ ฟ้าตรงนี้มันเหล็กอ่อนนะ
เออมันมีเหล็กทุกอันนั่นแหละ แหมทำเป็นเก๋ายังถามอยู่เลยว่าใช่เหล็กไหม
อุ้ยทำไมมันแก๊ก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  จะหล่นได้ไหม
วิวโคตรดี
ดูดิ เย้
ดูท้องฟ้าข้างหลังดิ โอ้โหร้อนคอมากเลย
ถ่ายวิว สวยมากๆคุ้มค่านะคะที่ได้ขึ้นมา เออ สวยจริงๆ
อะไรนะ อะไรนะ
ไม้มันล้ำต๊อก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 จะหล่น
ไม่น่ารอดหรอก
หล่นตุ๊บลงไปนี่ ทำไง
ฉันจะทำอย่างเดียวเลยที่แบบว่าแสดงให้ถึงว่ารักเธอมากคือตะโกนเรียกชื่อฟ้า ไอ้ฟ้า เธอดูอันนู้นดิเธอดูนู้น นู้นอันนู้นมีบันไดลอยด้วย
ไหน
เห็นไหมที่น้องยืนเห็นไหม
ไม่เอาหรอกบันไดลอย
อ่า
น่ากลัว
สวยนะ
เออคนเยอะนะตอนนู้นนะคนเยอะ
เจ๊ว่าสวยไหม
เยอะสวยสวย
เหมือนเชียงใหม่นะแต่ว่าอากาศไม่ใช่
สวยมากนี่เดี๋ยวเราถ่ายเอามุมนี้ด้วยนะป้าเพราะว่าเหมือนเป็นจุดพีคมาก
อ่า
เดี๋ยวเรามาถ่ายเอามุมนี้ใครที่มาใครใครที่ดูคลิปนี้แล้วถ้ามานะคะก็อย่าลืมมาถ่ายจุดนี้ด้วยเป็นจุดที่สวยมากๆแล้วเป็นจุดพีคมากๆแต่ว่าแนะนำนิดนึงนะคะให้มาตอนเช้าหรือไม่ก็มาช่วงเย็นๆน่ะ
ใช่
ทุกคนจะได้ feel แบบ
โคตรร้อนเลยเออ
โอเคกว่านี้แต่มาช่วงนี้มันร้อนมากค่ะ
ต้องมาเย็นๆถึงจะ work ทุกคน
วิดีโอเอาอัดคลิปก่อน คุณนาสวยไหม
สวยสวย
เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน ทวีสินพาณิชย์ เป็นเหมือนให้เล่นเกมอ่ะ
มันมันทะลุไปไม่มันทะลุไปละเป็นร้านไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรร้านวินเทจอ่ะ
ร้านวินเทจเราไปดูกันนะคะ
เขตโบราณโบราณมา
มา
เอาตะตุดมันไม่เอาลง
อ่ะ
ดูเขายิงอะไรด้วย เออ
นี่มาดูดิ
มีอีกไหม
เก่งมากเลยนะใครเชื่อหรอมะกินไป
อ๋อเป็นที่เล่นเกม
ได้
ทักอะ
เร็วมา
ฮาเรียกเพื่อนมาทักสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ที่อ่าน
อ๋อเหรอคะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เขาก็จะแต่งเป็นแบบวินเทจอะทุกคน เห็นไหมเขายิงปืนอะ เห็นไหมเห็นปืนไหม เออเขายิงปืนเหมือนงานวัดอะสมัยก่อนอันนี้เป็นตู้ โอ้ตู้วินเทจทุกคนโอ้ย โอ้ย ปืนจุดน้ำตาทุกคน ผมตื่นเต้นมากดูทุกคนดูดิ โอ้โห สมัยก่อนมันจะเป็นตู้พวกแดกคูล่าอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะ โอ้ ป้ายิงปืนยิงปืน
เออ ยิงปืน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 ได้ไหม
อ่าเดี๋ยวเขาทำให้ขึ้นไป
นี่มันจะเป็นเหมือนแบบเหมือนเกมปืนปืนเกมยิงในสมัยก่อนนะ
อ้าว
เออ
จุดละสี่สิบ
ชุดละสี่สิบ
ไหนขอดูลูกกระสุน
ไง
มันเป็นจุกน้ำเหมือนจุกน้ำปลาทุกคน
จุกน้ำตาสมัยก่อนเลยอ่ะนึกถึงตอนสมัยตอนเด็กๆตายยิงอะไรอย่างงี้เนาะ
เออ
มาที่ใหญ่
น่าสนุกเลย
เขาลูกใส่ยังไงอ่ะ กลัวโดนอันนี้เขาจังเลย
เอายัง
เอาเลยยิง
เก่งรอนานแล้วเนี่ย เอาดิสักที
แม่
แม่สักที
อุ้ยมันไป
เอาเลยยิง
โอ้
โดนประตูโดนฝาเขา
<laughs> มันชักยังไงอ่ะแม่
ฮะ แรงดึงมาแรง
อันนี้อันนี้ดึงอย่างนี้จับปลายไว้จับปลายไว้ ดึงอย่างนี้ โคตรแข็งเลย
เอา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 ใส่
เอาจุดใส่
ใส่
เออ
ไม่โดนด้วยว่ะ เอาเด้งใส่ตุ๊กตาใครก็ได้นะ
ยิง
ยิงไงวะ
กดนี่กดนี่ไกลลั่นไกล
ไกลอ่ะลั่นไกล
นั่นแหละ นี่นะ
เอายัง
นะ
เอานะ
โดนไหมนี่
ฮาเรียกอยากอะไรฮาเรียกอยากได้ตัวไหนคะ
โอ้ยมึงพูดเหมือนจะยิงโดน
เอาตอบกันนะ
เป็ดมันไกลเกินความสามารถของน้าลูก
ไม่โดน เอา
โอ๊ยไม่โดน
ใหญ่เป็ดเลย อุ้ยไม่โดน
โอ้โห
เราดูนี่
อ๋อโชว์โชว์อ่ะโชว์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 
โอ้ แม่
ตรงนั้นถ้าโดนปุ๊บ
ไอ้ตู้นั้นก็อาจจะ
มันโดนอยู่นะทำไมไม่ได้ไม่ดังอ่ะ
โดนไหมล่ะ ก็แม่ยิงไม่โดน แม่ยิงโดน
ไม่ใช่ไม่ใช่เขายิงเขายิง
เขายิงไหม ผมดีใจแทนแม่
โดนอ่ะ
เอาฟ้ายังไง ใช่ค่ะ
แผนนี้พังแล้วเราซื้อมาที่บ้านอีกไหมคะ ชอบ
อ๋ออันนี้จะซื้อกลับบ้านเหรอคะ ใช่ไหมจะซื้อกลับบ้านใช่ไหม
ก็สั่งมาสิคะ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแหละขายเครื่องปั้นดินเผาต่างๆ แก้วเกิ
ที่ผ่านมาเมื่อกี้ใช่ไหม
ชาแก้วนะคะตรงนี้ก็จะมีจุดถ่ายรูปอยู่นะ ซึ่ง
อืมสวยดีนะ
จุดถ่ายรูปอะซึ่งเราขึ้นไปไม่ได้ก็ลำบากหน่อยนะคะ
ขึ้นได้หน่อยแต่ว่าช้า
เออ ไม่มีอัน
อ๋อขายแจ็คสารเหรอ
เออไม่มีอันเล็กอะมีแต่อันใหญ่
ข้างบนสวยมากเลยไอ้ที่บนหัวเราเนี่ย
สวยข้างบนเออข้างบนสวยมาก
ถ่ายรูปสวยข้างบนเนี่ย
ป้าถ่ายเขาตรงนี้ได้ไหม
ได้ได้ได้เอาดิ
ขอบคุณมากนะคะหนึ่งสอง
แฟนคลับมาขอถ่ายด้วยทุกคน โอ้น่ารัก ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ดูเพลงก็เพราะ ว่าไหนว่าไหนว่าไหน
ไอ้ถัง ได้ถังอีกสักวันหนึ่งเอก็ได้ของ
มันต้องได้ยกล้อไงมันถึงไม่กลัว ถ้ามันยกไม่ยกล้อนะมันเกร็ง
โอ้ยถึงข้างล่างแล้ว
ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งแม่ถ่ายไหม
โอ้ แม่ว่าบรรยากาศเป็นไง
ดีมากเลย
เหมือนเชียงใหม่ไหมแม่ว่า
บรรยากาศบรรยากาศเขา
เออเหมือนเชียงใหม่นะ
ร่มรื่น ร่มรื่นแล้วก็วินเทจมากเลย
ทำเหมือนเชียงใหม่
โอ้สวยๆด้านล่างสุดแล้วค่ะ
แล้วด้านล่างสุดแล้วนะคะ
แต่ข้างในมีอะไรเนี่ย
เสื้อพวกเสื้อมาห้อม
ผ้าไงเสื้อผ้ามัดย้อม
ให้คุณแม่คุณไปดูหน่อย
อ่ะได้ได้ฟ้ามาขึ้น วันนี้นะคะก็เป็นทริปหนึ่งวันที่พามาเที่ยวจังหวัดราชบุรี
ใช่ อ่า
คือบ้านเทียนหอมนั่นเองใช่ค่ะวันนี้ก็ก็หวังว่าหลาย
ใช่
ๆ คน เอ่ออะไรนะ วันนี้พระก็หวังว่าเราพาทุกคนมาเที่ยวเนาะพร้อมกันเนาะคุณยาย
ใช่
คุณยายก็ไม่เคยมา แล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคน
สวยค่ะ สวยมากเลย
ยังไม่เคยมาหรือว่าทริปหน้าใครที่มีวันหยุดพักผ่อนยาวๆ อยากจะมาก็มาได้นะคะ มาเที่ยวได้ก็คือไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่แค่สองชั่วโมงครึ่ง
ถ้ารถไม่ติด
ประมาณสองชั่วโมง
หลับด้วยนะคะ
เออ
สองชั่วโมงต้องหลับด้วยนะคะ
ถ้ารถไม่ติดก็ไม่ถึง
สองชั่วโมงต้องหลับด้วยนะแม่เขาบอกถ้าขับรถอยู่ก็หลับก่อนนะ
ขอบคุณขอขอบคุณสถานที่นะคะ บ้านเทียนหอมค่ะ ที่ให้พวกเรามาถ่ายคลิปสวยๆไปฝาก
แน่เดี๋ยวนี้เป็นงานนะเนี่ย
เพื่อนๆพี่ๆ น้องๆดูนะคะ ลูกๆหลานๆได้ดูนะคะ
เดี๋ยวนี้เป็นงานนะเนี่ยเรา
ค่ะ
อย่ากดข้ามโฆษณาของฮาเล่นะคะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ากัน
ขอบคุณค่ะกัน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เก่งมาก